สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายเองนะคะ วันนี้ทีม N3 ของเราจะมาทำข้อสอบในส่วนของคำศัพท์ไลฟ์ในคืนนี้เป็นข้อสอบคำศัพท์ส่วนแรก ในข้อสอบเนี่ยจะมีทั้งหมด 11 ข้อ วันนี้พี่กระต่ายตัดออกมา 5 ข้อก่อน แล้วไลฟ์ครั้งถัดไปก็จะมาเติม 6 ข้อที่เหลือข้างหลัง หน้าตาข้อสอบเป็นแบบนี้ เขาจะให้โจทย์มา แล้วก็จะเว้นว่างไว้ ให้เราไปตามหาคำศัพท์ที่เหมาะสมกับประโยคในโจทย์ ข้อที่ 1 เราอ่านโจทย์แล้ว เราจะเลือก choice ไหนดี เรามาดูโจทย์ด้วยกันก่อนก็ได้นะคะ โจทย์ข้อที่ 1 เนี่ย เขาบอกว่าฝนตกลงมา แต่ว่าบ้านของฉันน่ะ มันอยู่ใกล้ๆ ถึงแม้ว่าไม่มีร่ม แต่ก็ จุดจุดจุด ข้อนี้เราจะเลือก choice ที่ 1 ศัพท์คำนี้มันออกเสียงว่า เฮคิ แปลว่าไม่เป็นไรก็ได้ ไม่ทุกข์ไม่ร้อนก็ได้ ไม่ใส่ใจก็ได้ ฝนตกลงมา แต่เนื่องจากบ้านของฉันเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆ ถึงแม้ว่าไม่มีร่มก็ไม่เป็นไร choice ที่ 2 น่าจะคุ้นๆกันหน่อย มันคือคำว่า anzen ก็คือปลอดภัย choice ที่ 3 เซโจ แปลว่าปกติ แล้วก็ choice ที่ 4 คุ้นที่สุดเลยก็คือจูบุน เพียงพอหรือว่าพอเพียง ถัดไปข้อที่ 2 ค่ะ อ่านโจทย์แล้วเราจะเลือกคำศัพท์ใน choice ไหนดี ข้อนี้มีเพื่อนๆตอบมา 2 ถูกต้อง เมนโดคุไซ แปลว่ายุ่งยาก ลำบาก โจทย์ข้อที่ 2 เนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เหนื่อยๆจากการทำงาน การทำอาหารเย็นเนี่ยมันเมนโดคุไซ มันยุ่งยาก มันลำบากอ่ะ ก็เลยไปรับประทานอาหารนอกบ้านบ่อยครั้ง เหนื่อยแล้วก็เลยขี้เกียจทำอาหารเย็นนั่นเอง ไปรับประทานอาหารนอกบ้านดีกว่า ทีนี้เรามาทบทวนคำศัพท์ใน choice ข้ออื่นกันบ้าง choice ที่ 1 ดาราชิไน ไม่เป็นระเบียบ ไม่เรียบร้อย ไม่พอดี choice ที่ 3 คุวาชิ ก็คือละเอียด choice ที่ 4 นิคุราชิ ก็คือน่ารังเกียจ น่าเกลียดชัง ถัดไปข้อที่ 3 ค่ะ ข้อนี้ง่าย ถ้าเทียบกับ 2 ข้อที่ผ่านมา แล้วข้อนี้ก็ตอบมาเหมือนกันทุกคนเลยว่า choice ที่ 4 choice ที่ 4 แปลว่าอะไรคะ ข้อนี้พี่กระต่ายก็เลือก choice ที่ 4 นั่นแหละ choice ที่ 4 คือ หาว ถูกต้องค่ะ เขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยนอนไม่หลับโดยส่วนใหญ่ก็คือแทบจะนอนไม่หลับเลย วันนี้ก็เลยง่วงแล้วก็หาวออกมาหลายครั้งหลายหนเลย choice ที่ 1 ชักคุริคืออะไรคะ ทวนศัพท์กันหน่อย ถูกต้องแปลว่าสะอึก choice ที่ 2 คุชามิแปลว่าอะไรคะ แปลว่าจาม แล้วก็ choice ที่ 3 เซคิแปลว่าอะไรคะ แปลว่าไอ ถูกต้อง ข้อที่ 4 ค่ะ choice ที่เป็นคาตาคานะในระดับ N3 ก็มีนะคะ ทดสอบคำศัพท์ที่เป็นคาตาคานะมี 1 ข้อ ข้อนี้เราเห็นคำว่า レポートรายงาน เราทำอะไรสักอย่างกับรายงาน ข้อนี้เราจะเลือก choice ที่ 2 นะคะ เทมะ แปลว่าอะไรคะ ใช่ เทมะก็จะแปลว่าหัวข้อ หรือหัวเรื่องก็ได้นะคะ โจทย์ข้อที่ 4 เนี่ยเขาบอกว่าเขียนรายงานด้วยหัวข้อที่ว่าปัญหาสังคมของประเทศของฉัน เรามาทวนศัพท์ของ choice ข้ออื่นกันบ้าง choice ที่ 1 design ก็คือ design design ก็ดีไซน์เลย หรือว่าการออกแบบก็ได้ choice ที่ 3 sign ก็คือ sign เซ็นชื่อ ลงชื่อ แล้วก็ choice ที่ 4 รูรุก็คือ rule กฎเกณฑ์ กฎระเบียบ ข้อบังคับกติกาต่างๆ ข้อที่ 5 ค่ะ มีเพื่อนตอบมาเหมือนกัน choice ที่ 3 ถูกต้อง ข้อนี้เราจะเลือก choice ที่ 3 นะคะ คันจิตัวนี้มันออกเสียงว่าสะ แปลว่าความแตกต่างค่ะ หรือแปลว่าความต่างก็ได้ โจทย์ข้อที่ 5 เนี่ยเขาบอกว่าฤดูกาลนี้ความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างตอนกลางวันกับตอนเย็นตอนกลางคืนเนี่ยมันต่างกันมาก choice ที่ 1 เอาง่ายๆ มันคือใด ถ้าใช้เป็นคำลักษณะนาม มันก็จะเป็นคำลักษณะนามของเครื่องจักร เครื่องยนต์ อุปกรณ์ ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ อะไรสักอย่าง choice ที่ 2 ล่ะคะ choice ที่ 2 มันออกเสียงว่าดัน มันคือดันของคำว่าไคดัน ที่แปลว่าบันได ถ้าความหมายของคันจิตัวนี้ตัวเดียวแบบตรงตัวมันก็จะแปลว่า step แปลว่าขั้น และ choice ที่ 4 ดีกว่า choice ที่ 4 มันออกเสียงว่าอย่างเงี้ย แถว แต่ถ้าพี่กระต่ายเขียนคันจิตัวนี้ล่ะคะ คันจิตัวนี้ สีม่วงนี้ ดูให้มันเป็นตัวเดียวกันนะคะ มันไม่ใช่ 3 ตัวนะ คันจิตัวสีม่วงคืออะไรเอ่ย เล่ ถูกต้อง เล่ ตัวอย่างเก่งมาก คันจิคล้ายๆกันนะคะ คันจิตัวนี้ คันจิตัวนี้คล้ายๆกันเลย แต่ว่าออกเสียงกันคนละแบบ ความหมายก็คนละอย่าง หวังว่าไลฟ์ในคืนนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่นะคะ วันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนอีกครั้งมากๆค่ะ ไลฟ์ในครั้งหน้าถ้าว่างมาดูอีกนะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ โอยาซึมินาไซ